สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เฮากับมา เที่ยวถ้ำดินเพียงเนาะ ถ้ำดินเพียง อันนี้ขาออกออกมาแล้วนะครับผมมานั่งคุยกันหมดที่นี่ <laughs> นั่งคุยกัน เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบทึ่งเที่ยวท่องเที่ยวไหมครับเพิ่นเฮ็ดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ วัดเพิ่นเฮ็ดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมครับ เพิ่นก็จัด เฮ็ดไฟลงไปในถ้ำนะเฮ็ดไฟลงเข้าไปในถ้ำให้เฮาเข้าไปเพิ่นก็มีไกด์พาเข้าไปครับผมกันเฮามาก็มีไกด์พาเข้าครับผมบ่ต้องย้านนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เก็บค่าบัตรหรอกครับเพิ่นก็ให้เฮาแค่ว่า หยอดตู้บริจาคเนาะ ใครอยากบริจาคก็บริจาคครับผมไผบ่ไผบ่อยากบอกบ่อยากบริจาคก็บ่เป็นหยังครับผมเพิ่นบ่ได้บังคับเฮาก็คือว่าตามศรัทธานะครับเนาะมันเป็นของทางวัดครับผม ก็คือเข้าไปในถ้ำดินเพียงเป็นของทางวัดครับผมถ้ำเพียงดินผิดเว้าผิดอยู่เรื่อยครับ <laughs> ทำเพียงทำทำดินเพียงเนาะ นั่นแหละครับ คือทางวัดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมบ่ได้เก็บเงินเก็บหยังดอกครับค่าผ่านประตูก็บ่มีแล้วแต่เฮาสิบริจาคนะครับเนาะ อัน ปักหมุดมาเลยครับผมอยู่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับผมบ่ไกลหรอกครับผม ไผบ่เคยมาก็มาครับผมมามุดถ้ำกันสนุกครับผม บางคนก็ต้องซ้ำเป็นรอบที่สองนะครับเข้าไปรอบแรก ยังเป็นทั้งกันได้สะใจต้องเข้าแล้วรอบสอง <laughs> เป็นถ้ำลึกๆครับผมถ้ำน้ำไหลไหมแบบที่ว่าหน้าฝนน้ำมันคงสิไหลนะครับผม น้ำคงสิไหลเป็นทางน้ำไหล ตอนก่อนเข้าไปก็ คุยกับพระอาจารย์เนาะหลวงพ่อน่ะคุยกับพระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า ถ้ำตรงตรงเนี้ยน้ำไหลตรงเนี้ยสิไหลลงไป ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยผู้เพิ่นสำรวจน่ะ เพิ่นเข้าไปเบิ่งน่ะ ไปสามารถ ทางน้ำไหลเข้าไปถึงห้าเส้นทางนะครับเพิ่นว่า ลงแม่น้ำโขงลงวัดหินหมากเป้งลงไสแหน่เพิ่นว่าลงหลายถ้ำลงหลายหม่องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าลงหลายหม่องได้ แต่ว่าตอนนี้อ่ะคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่นเฮ็ดบ่เพิ่นก็จำกัดพื้นที่บ่ให้ไปลึกนะครับผมว่าเฮาเดี๋ยวเฮาสิหลงทาง เพิ่นก็ให้ไปแค่ สองสามร้อยเมตรนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเฮาเข้าไปก็ลึกคักเด้ครับผม <laughs> ลึกเติบอยู่เด้บ่แม่นไกลๆเด้ครับลึกเติบอยู่ คันไผบ่เคยก็ ต้องเกาะกลุ่มให้ดีๆครับผมเพราะนำไกด์ให้ทันครับผมเพราะไกด์เพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวดอกเพิ่นก็พาเฮาไปเรื่อยๆล่ะ แต่เฮาก็เกาะกลุ่มกันไปตามที่เฮาไปครับผมมันจะมีไฟโรยตามทางไปครับบ่บ่เป็นตาย้านครับผม ใครอยากมาก็มาครับผมมาเที่ยวมีเวลาว่างก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวครับผมลงได้หมดครับผมลูกหลานก็ลงเที่ยวได้ครับผม ผู้เฒ่าก็ลงเที่ยวได้คือกันครับผม บ่เป็นหยังครับใครอยากเที่ยวก็เที่ยวได้เลยครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งที่คนมาหลายที่สุดครับผม แล้ววันนี้วันวันวันที่หนึ่งเนาะปีใหม่ ปีใหม่คนก็สิมาหลายแน่ครับผม ให้ไผก็เข้ามาครับผม เพิ่นรอลงถ้ำเลยครับเนี่ยรอลงถ้ำเพราะว่าไกด์ไกด์มีสามคนครับผม
แล้วตรงนี้อะคะ
ไกด์เพิ่นมีสามคน ไกด์ไกด์เพิ่นมีสามคนเพิ่นก็สิจัดกันลงไปสลับกันลงต่อๆกันไปนะครับมื้อนี้คนหลาย คนหลายเพิ่นก็สิลงไปต่อๆล่ะ เพราะว่ามื้อนี้ไกด์ก็สิเมื่อยแน่เนาะครับเนาะคนมาหมดมื้อ <laughs> แต่ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกำลังใจไกด์อยู่ครับผมเพราะว่า เพิ่นก็พาเฮาลงเนาะเพิ่นก็พาเฮาลงทุกเที่ยวทุกเที่ยวก็คือ ให้เป็นกำลังใจเพิ่นเนาะครับเนาะ
ไปถึงเดินเข้าไปสามเมตร
แต่คนบ่เคยมาก็ ก็ยังมีหลายนะครับคนที่ยังบ่เคยมาแต่ผมก็ยังบ่เคยมาเนาะผมก็มาครั้งแรกนี่มื้อมื้อนี้ครั้งแรกครับผม อยากมาแต่โดนแล้วแต่มาบ่ถึงจักเทื่อครับผมมื้อนี้ครั้งแรก แต่ตามฟังฟังเบิ่ง ทุกคนก็บ่เคยมากันหลายครับผมเพิ่นก็บ่เคยมากันหลายคือกันครับ นี่ล่ะก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ อำเภอสังคมครับผม น่ามาครับผมน่ามาไผบ่เคยมาก็มาครับผม เดี๋ยวผมก็สิหาโอกาสมาลงอีกอยู่ <laughs> บ่อิ่มดอกครับผมมากันได้มาเที่ยวแล้วบ่อิ่มดอกครับผมก็อยากลงมาเรื่อยๆครับ เฮาก็สิมาเรื่อยๆแหละครับผม เพราะมันก็บ่ไกลจากบ้านผมเนาะ บ้านผมก็บ่ไกลว่าเฮาเฮ็ดงานแบบนี้เนาะครับเนาะเฮาก็อยากเป็นยูทูบเบอร์เฮาก็ต้องไปไปจั่งซี้แหละครับผม ตรงไหนที่คนไม่ค่อยไปเราก็จะไป หามาให้ท่านดูครับผมไม่ต้องกลัว <laughs> กดอย่าลืมกดติดตามกด กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ เพราะว่าผมก็สิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม หม้องใดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับก็เฮาก็สิไปหาเบิ่งมาหามาให้เบิ่งครับ มื้อนี้คนหลายครับผมยิ่งยิ่งสายมาคนยิ่งหลายขึ้นเรื่อยๆ พ่อใหญ่สิกล้าลงบ่ <laughs> ครีเอเตอร์ก็หลายครับ YouTube ก็หลายครับ ทั้ง YouTube ทั้งครีเอเตอร์หลายครับมามาเที่ยวเป็นแหล่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับผมทุกคนก็มากันหมดล่ะครับ เดี๋ยวนั่งสักพักอีกครับหายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อนะครับเนาะ หาถ่ายคลิปต่อเฮา มื้อนี้ก็อาจสิไปอีกหลายหม้องอยู่ <laughs> ว่าช่วงวันหยุดเราก็สิหาเที่ยวจั่งซี้แหละครับไปเรื่อยๆ ครับ
ไปไป
เดี๋ยวขี้เตอทั้งนั้นครับนั่งอยู่
มาถึงแล้วต้อง
เดี๋ยวขี้เตอทั้งนั้นแหละครับ
คนรอคิวไก่สิพาไป สวยงามมากเลย ประทับใจมาก
นะครับ ทางลงถ้ำครับ
มากกว่านั้น
งามครับ เดี๋ยวสิ ต้นไม้ก็หลายครับ ตอนเฮาแล่นมานะบ่คือบ่คือภูเขาเด้ครับเป็นคล้ายๆกับดินเสมอไปจังซี่ล่ะแต่พอมาแล้วกลายเป็นภูเขาครับ ก็แปลว่าดินมันมีต่ำมีสูงเนาะแถวนี้ก็คือจังสิเป็น ดินต่ำดินสูงนะเป็นภูเขานะหย่อมๆแต่เฮามาเฮาบ่รู้ว่าเป็นภูเขาครับ ไปเดี๋ยวออกไปหากินกาแฟกันกันครับผมหิวข้าวหิวหิวกาแฟแล้วครับเมื่อย <laughs> ไปไปต่อครับผม นี่ครับ ถึงแล้วถ้ำเพียงดินว่าซั่น บอกยามใดก็เป็นดินเพียงทุกเที่ยไอ้เพียงดินทุกเที่ย <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราไปเขตเบิ่งเขตของพระสงฆ์เพิ่นอยู่ครับผมว่าเพิ่นอยู่ทางใดนะครับเนาะ เขตระหว่างเขตของสงฆ์กับเขตของที่การมาท่องเที่ยว มันก็สิเป็นคนละส่วนกันเนาะเพิ่นสิแยกกันไว้ เราสิเข้าไปเขตของสงฆ์ครับ ก็สิออกจากถ้ำมาก็สิแยกออกมาทางขวาเนาะครับเนาะ แยกออกมาทางขวา นี่คือพญานาคครับพญานาคสีทอง ว้ายสวยงามครับ พญานาคสีทอง นะครับ ใครอยู่กรุงเทพ ในตัวเมืองก็บ่เคยเห็นครับผมเพราะว่าบ่เคยมาเนาะ บางทีก็บ่เคยมาแต่ไผเคยมาก็ เคยมาก็พาหมู่พาพวกพาเพื่อนพี่น้อง มาเที่ยวกันเด้อครับเด้อ มาเที่ยวกันครับถ้ำดินเพียง อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับผมไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมในประเทศไทยเราเที่ยวได้ทุกที่ครับ ติดตามก็หมายอยากทัวร์นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับเด้อ ช่องไหมอยากทัวร์ครับผมฝากด้วยนะครับช่องเล็กๆเพิ่งหัดทำครับผม ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็ <coughs> เอาคลิปออกมาจากถ้ำมานั่งพูดคุยกันเนาะหายหายเหนื่อยแล้วก็ไปต่อครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ